君を見てたあの日から全てが変わるような気がしてた。夢を見てた気がした。今じゃもう聞こえない足音で、目を開ければいつもと同じただ一人期待していたね。君に言えなかったこと今も閉じ込めてる。あの世界で見つけた大切な何かをこの心は探し求めてる。ねえずっとここで君と笑っていられるように約束を
ทีมภาคอัควินเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดย
するよ。
ทีมภาคอัควิน
時を超えて今
ขอโทษ อย่าโหดได้ไหม
何も変わらずにただ今が過ぎていくあの日々が
ยายจะถูกจับ
怖くて。
ไม่เป็นไร ฉันจะกลับไป
อย่างโง่เลยนะ มันช่วยไม่ได้หรอก
แต่เธอช่วยฉันมามาก
ผมช่วยคุณไม่ใช่เพราะว่าต้องการการตอบแทน คุณรีบหนีไปกับพี่ฤทธิ์เถอะนะ
ช่วยยายก่อนเถอะ
ซันเยเขาต้องการคุณไม่ใช่ยายผม คุณมีโอกาสคุณก็รีบหนีไปเถอะนะ อย่ากลับไปเลยนะ
เสีย ฉันรู้จักเธอมานาน ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนดีมาก แต่คราวนี้มันไม่เหมือนกันนะ เจ้าพ่อเขาจะฆ่าเธอนะ
คุณแค่รู้ว่าผมดีกับคนอื่นใช่ไหม
ฉันรู้ ฉันเข้าใจความรู้สึกเธอด้วย
คุณคิดยังไง คิดเหมือนผมเป็นน้องเหรอ
ใช่แล้ว ยายเธอก็เหมือนยายฉัน
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดหรอก มันเจ็บปวดมากเลยใช่ไหม ไม่ได้อยู่กับคนที่รัก
ฉันรู้
คุณควรไปกับพี่ฤทธิ์เชื่อผมเถอะ
อลิเขาก็ไม่ยอมให้เธออยู่ที่นี่แน่
แล้วผมจะคุยกับเขาเอง
ใช่
ผมมีแผนที่จะหนีแล้วนะ ผมจะทำให้ซันเย่ค่อยๆลืมคุณไปนะ <laughs> ซันเย่คุณต้องเข้าใจผมแน่ ผมไม่เป็นไรแล้วนะ เชื่อผมสิ พี่ฤทธิ์ผมไม่ไปด้วยนะ
นี่นายล้อเล่นใช่ไหม
ผมพูดจริงๆนะ
อาหลานนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะอาหลาน
ทำไมต้องเต้นด้วยล่ะ ผมไม่ได้อยากไปสักหน่อย ผมรักฮ่องกง แล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมด้วย ทำไมผมต้องหนีด้วยล่ะ
อาเสียมีอะไรก็บอกกันสิอย่าเก็บเอาไว้ในใจเลยนะ เราจะได้หาทางแก้ไขกันได้ไง
บางอย่างก็แก้ไขไม่ได้หรอก
อริก
อาหลาน
มีเรื่องอะไรกันแน่
อย่าไปสนใจเลยนะ พูดไปก็มีประโยชน์หรอกนะ
ถ้านายไม่ไปเราก็ไม่ไปเหมือนกันนะ
อริก
พูดออกมาสิ
อาชังเขา
ไปช่วยเขากันเถอะ
อาหลานเหรอ
มองหน้าหาเรื่องเหรอ น้ำแดงมึงไม่เห็นบูบอย
ลงไป ไอ้หอม มันยังกูเนี่ยไป โว้ยกูโดนยิง
ลูกพี่ไป
ว้าย
อาเสียมานี่เร็ว
น้ำแดงหกรถกางเกงหมด ไหวไหมนั่น
มันนี่มันนี่เร็ว ฮะ
จี
อ้าวโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
มาเป็นหากระสุนเลย
อุ้ยแม่งยิงเลยโอ้ย โอ้ยมันยิง อียิงแม่งเลยเฮ้ย ไอ้ยอย่ายิง ได้ทีเผลอยิงแม่งเลย โอ้ยกูจะยิงโอ้ยโดน ตายหาเถอะมึงไอ้อุ้ย
ให้มันหนักต่อหนักจนมากมายฉันอุตส่าห์ฝากใจเข้าหา เธอยิ่งห่างห่างเหินฉันไปทุกคราพาให้ใจระหวาดระแวง ยังมั่นคงซื่อตรงและเหมือนเดิม อย่างเดิมเสมอ ที่สุดใจนั้นต้องมาเสียเธอที่ใจไม่เคยจีรัง คงหมดหวังแต่ทางที่สู้ไปช้ำข้างใน น่าสงสารต้องสละ รักนี้ไปเหมือนทานยิ่งนานก็ยิ่งบางปลาย พอแล้วพอ ช้ำใจแค่เพียงนี้ก่อน
ขอได้รับความขอบคุณจากทีมภาคอัควินมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อาจจะยาวนานวันก็คงจะหาย พอแล้วพอ ช้ำใจแค่เพียงนี้ก่อน ว่าขอไปรักษาแผลใจ อาจจะยาวนานวันก็คงจะหาย ตกลงถอนใจ ยอมยกธง พอแล้วพอ ทำใจแค่เพียงนี้ก่อน วอนขอวอนขอไปรอ ทำไมยิ่งจำเก็บไว้ ตัดใจถอนใจ ยอมยกธง